สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Channel ของ จันถาวรแก้วหลวงคำนะครับ วันนี้ก็จะมา ในเรื่องประเด็นที่ หลายๆคน พูดกันนะครับ ผมก็ได้ไปอ่าน ผ่านไลน์ นะครับ หลายๆกลุ่ม ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การรับสายของ ไลน์ นะครับ ซึ่ง อพออัปเดตมาแล้วนะครับ <coughs> ก็ ไม่มี popup ขึ้นนะครับ ให้รับสายเวลาคนโทร มา เพื่อนๆเราโทรมาเนี่ยไม่มี popup ขึ้นนะครับ จะรับสายได้ก็ต่อเมื่อเป็นการแจ้งเตือน ซึ่ง มันก็นั่นแหละนะครับ ความช้ามันก็จะเกิดขึ้นทันที คือมันไม่ทันใจพวกเรา นะครับ ปกติ เราทำอะไรนี่ค่อนก็ ถามว่าความรวดเร็วมันมีไหม มันก็มีในระดับหนึ่ง นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นคนปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิด คนตาบอดอย่างพวกเรานะครับ ปัญหาเกิดแน่นอนนะครับ <coughs> นั่นก็คือช้า ยิ่งบางคนใช้ Voice Assistant ก็ง่ายหน่อยนะครับ ใช้ สองนิ้ว เคาะสองครั้งรับสาย เคาะสองครั้งวางสาย แต่ บางคนนะครับไม่ได้ใช้ Samsung นะครับ อาจจะใช้ Motorola อ่า หรือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ใช่ Samsung นะครับ ก็จะทำไม่ได้ <coughs> หรือบางคนก็ไม่ชอบ Voice Assistant นะครับ เพราะว่าไม่คุ้น ใช้ Samsung ก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ Voice Assistant ใช้ Talkback ก็จะมีปัญหาทันทีนะครับ วันนี้ วิธีแก้ไขก็ ถามว่ามันเป็นวิธีที่ดีไหม ก็ไม่ค่อย อ่าโอเค แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปก่อน แก้ปัญหาไปพลางๆ รอให้คนที่มีความรู้ มาต่อยอดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ถ้า เจอ อ วิธีแก้ไขที่ดีกว่านี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาที่ว่า เวลาเพื่อนๆโทรมานะครับ หรือเพื่อนๆไลน์มา ไม่มี popup นะครับ อ่า ไม่รู้ยี่ห้ออื่นอาจจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่า Samsung Motorola ผมทำมาแล้วนะครับ มันใช้ได้นะครับ ก็เลยล่าสุดนี้นะครับ ก็ลองกับ Samsung ก็ใช้ได้นะครับ Samsung ที่ผมใช้อยู่นะครับ เราจะมาแก้ปัญหากันนะครับ โดย <coughs> ให้ไปสำหรับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ ก็ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ
หน้าจอแอปหน้าคนตัวโฟโฟ
OneDrive. Play Store. Samsung. Gal. Face.
นะครับ
ทข้อความดาวนาฬิกา
เอา
รายชื่อ การตั้งค่า
อ่าไปการตั้งค่านะครับอ่า
การตั้งค่า ค้นหาการตั้งค่าปุ่ม
จากนั้นก็ไปที่
ทีม ทีม ล็อกหน้าจอ
อ่า
ชิวมาศรายการหมวด ตำแหน่ง บัญชีผู้
Google.
คุณสมบัติ
Digital well-being.
และการควบคุมของผู้ปกครองเวลาการดูแลอุปกรณ์แบตเตอรี่แบบแบบพื้นฐานจัดการการอนุญาต
ไปหาแอปพลิเคชันนะครับ อ่านี่แหละครับ ฟังอีกครั้งหนึ่ง
การจัดแบบแบบพื้นฐานจัดการการอนุญาต
อ่า <coughs> พอเจอแล้วเคาะเข้าไปเลยครับสองครั้งนะครับ
แบบหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
จากนั้นก็ไปหาแอปที่มีปัญหาอ่าก็คือ ไลน์ นะครับ
ข้อความหนึ่งค้นเครื่องเครื่องชุดอุหมวดโทรศัพท์นาฬิบริบทบันทึกหนึ่งปฏิทินหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว
แผนที่ไฟล์ส่วนตัวหนึ่งปุ่มรายชื่อหนึ่งวิทยุสภาพหนึ่งอีเมลหนึ่ง
Android. App. Auto skip. Be My Eyes. Chrome. Device health. Digital well. Dune. Dropbox.
หนึ่งร้อยยี่สิบ
Duo.
เจ็ด
Facebook app. Facebook app. Facebook. Finder.
หนึ่งปุ่ม
Galaxy Gift.
อาจจะ
สามสิบเก้าจุดสี่สาม
Galaxy Rewards. Galaxy Store.
ใช้เวลาสักหน่อย
หนึ่งปุ่ม
Galaxy Themes.
หนึ่ง
Galaxy.
หนึ่ง
Ga- Game Optima. Gmail. Google. Google Play. Google. Google. Grab. Jokes. Lazada. Line. Link sharing. Line.
สองร้อยห้าสิบแปด
M B.
อ่านะเจอไลน์แล้วนะครับเจอไลน์แล้วอืม
Link. Line.
สองร้อยห้าสิบแปด
M B.
ก็โอ้ไลน์ตัวนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะครับสองร้อยกว่าเมกแล้วอ่ะก็สองนิ้วอ่าขออภัยหนึ่งนิ้วเคาะเข้าไปเลยครับสองครั้ง
ข้อมูลแบบหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วก็จะมาหาอ่ามาเจอกับข้อมูลแอปนะครับข้อมูลแอปก็ไปที่จัดเก็บเลย
ข้อมูลแอบ
Line.
การใช้งานข้อมูลมือถือแบตเตอรี่ใช้ที่เก็บสองร้อยห้าสิบเก้า
M B.
ถูกใช้ในที่จัดเก็บภายใน
อ่าหลังจากเราเข้ามาที่เก็บแล้วนะครับก็แตะสองครั้งเข้าไป
ที่เก็บหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
จากนั้นก็ไปอ่า <coughs> ลบแคทนะครับ
ที่เก็บ Line. พื้นที่แบบสองข้อมูลยี่แคชอหนึ่งจุดสามสองรวมสองร้อยห้าสิบเก้าจัดการข้อมูลปุ่มลบแคชอปุ่ม
หลังจาก เจอ
จัดการข้อมูลปุ่มรวมจัดการลบแคชอปุ่ม
ลบแคทนะครับ เขาจะบอกว่าลบแคชอไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ทำการ ลบซะนะครับ โดยการแตะสองครั้งเข้าไปแต่ว่าผมจะไม่ลบนะครับ อ่าผมจะไม่ลบผมก็ไม่แตะสองครั้งเข้าไป เมื่อ เมื่อลบแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นอีกสถานะหนึ่งนะครับ
จัดการลบแคชอปุ่ม
อ่าจากตอนนี้มันเป็นลบแคชอปุ่มนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแตะสองครั้งเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะมี เขาจะมีถ้อยคำ ต่อพ่วงนะครับก็คือ ลบแคท ปุ่มปิดอยู่ นะครับอ่าจะเป็นปิดอยู่แสดงว่าเพื่อนๆทำสำเร็จนะครับ เมื่อ เมื่อลบแคทแล้วนะครับให้ปัดซ้ายมาหนึ่งที
จัดการข้อมูลปุ่ม
จัดการข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าไปลบ อ่าแตะสองครั้งเข้าไปนะครับเขาก็จะถามจะมีคำเตือนมาก็ตกลงไปนะครับแต่ผมจะไม่ลบนะครับ เมื่อจัดการข้อมูล ตกลงไปแล้วนะครับ ก็ จะเหมือนกับเราล้างข้อมูลทุกอย่างในไลน์เราออกไป พูดง่ายๆก็คือ ต้องเข้าสู่ระบบ ใหม่ทันทีนะครับต้องเข้าสู่ระบบใหม่โดย โดย username และ password ของเราใหม่ นะครับ ก็ออกมานะครับผมก็จะออกมา
ข้อมูลแนบ หน้าจอ
One U I Home. Messenger.
อ่าว่าไปอันนี้เสียง WhatsApp นะครับ ก็ หลังจากมาหน้าจอหลักแล้วนะครับก็เข้าสู่ใน ไลน์ เข้าสู่ ไลน์
WhatsApp. Line. YouTube. Line.
อืมเข้าสู่ ไลน์ แล้วก็เริ่ม ทำตามขั้นตอน อ่าเข้าสู่ระบบใหม่นะครับ อืมแล้วก็ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับเขาก็จะใช้ได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือยี่ห้ออื่น ส่วน Samsung ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ Samsung เพียงแต่ Samsung อาจจะง่ายหน่อย นะครับ Samsung อาจจะง่ายหน่อยก็คือ เจอไลน์ในหน้าจอหลักใช่ไหม
YouTube. Line.
เจอไลน์ในหน้าจอหลักแล้วเคาะสองครั้ง ค้างไว้นะครับค้างไว้เล็กน้อยปึ๊บ อ่า เมื่อค้างไว้แล้วเขาก็จะมี
เลือกรายการปุ่ม
เลือกรายการ
ลบออกจากหน้าหลักปุ่ม
ลบออกจากหน้าหลัก
ถอนการติดตั้งปุ่ม
ถอนการติดตั้ง อ่า อันนี้เราไม่เอา
ข้อมูลแอบปุ่ม
นี่แหละ ข้อมูลแอปก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่เมื่อเข้าไปในข้อมูลแอปนะครับ
ข้อมูลแอบหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
อ่า นะครับ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ไปหาที่จัดเก็บ
ข้อมูลการใช้ข้อมูลแบตที่เก็บ สองร้อยห้าสิบเก้า
อ่า
M B.
ถูกใช้ในที่จัดเก็บภายใน
ที่เก็บ เข้าไป อ่า
ที่เก็บหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วก็ไป
ที่ พื้นที่แอบข้อมูลแคชอรวมสองแคชอรวมจัดการข้อมูลลบแคชอปุ่ม
ลบแคทแล้วก็มา
จัดการข้อมูลปุ่ม
จัดการข้อมูลนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมออกมาก่อน
One U I Home. Facebook.
ก็เข้าสู่ระบบใหม่ อ่า sign in ใหม่ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าเป็นนะครับ ถ้าถ้าเป็น อ่า ยี่ห้อเป็น Android Pure นะครับ อ่า อาจจะเป็น อ่า Android Pure นี่ ไม่ว่าจะเป็น อ่า Google Pixel หรือ อ่า อาจจะเป็น Motorola หรือ Nokia อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มัน อ่า เป็น Android One หรือ Android Pure นะครับ ก็เข้าถึงง่ายเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ตอนนี้สาธิตให้ดูไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยี่ห้อนั้นๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิธีที่ผมบอกนะครับ โดยเข้าไปการตั้งค่า เข้าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็เลือกหาแอปที่เราต้องการล้างข้อมูลก็คือ ไลน์ นะครับ แล้วก็เคาะเข้าไป แล้วก็ไปที่เก็บ จากนั้นก็ไปที่ล้างแคท แล้วก็จัดการข้อมูลได้เลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ก็ ไลน์ ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ มี popup ขึ้นเหมือนเดิม รับสายได้นะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้ Voice Assistant นะครับ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้ Samsung ก็สามารถรับสายได้ตามปกตินะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็ทีแรกก็คิดว่าจะทำแบบรวบรัดแบบสั้นๆ แต่ว่าก็ยาวเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้สุขกายสุขใจปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ สวัสดีครับ